กระตั้วแทงเสืออ๋องงละสิเพื่อไม่ให้งง ไปชมกันเลยครับ
เด็กจี้วันนี้ขอเสนอตาคนนี้เขานัดผมมาโหว่าให้ท่านชายพจน์จะมาเล่นหนังปริศนาหรือบ้านทรายทองหรือไงบางคนโอ้โห หล่อและเท่เลยเว้ยตะเค้ก เริ่มบ้องแล้วตกลงนายจะพาท่านมาแถวนี้ทำไมที่นี่ที่ไหน อ้าววัดสิงห์บางขุนเทียน จะมาเอาตรงนี้เป็น location ถ่ายหนังหรือไง สวัสดีเสือยิ้มแฉ่ง หัวเสือเต็มเลยเป็นชั้นๆเลยอ่ะเป็นฝูงเลยว่ะเอาแต่งหน้าแต่งตา โอ้โหพระเอก โอ้โหนางเอก ว้ายนกหัวขวาน ไม่ใช่จะโจ๊กไหมสองขวบเองมั้งเนี่ยตายยกมาทั้งคณะเลย ภาพช่วยไม่ใช่ทั้งคณะมากันเป็นกองทัพเลยเฮ้ยยี่สิบสามสิบคนมั้งเนี่ยพวกนายเป็นใครอ๋อคณะกระตั้วแทงเสือไอ้ยะคณะใหญ่เลยนี่หลายคนไม่รู้จักว่ากระตั้วแทงเสือคืออะไรไหนหัวหน้าคณะมาคุยกันหน่อยดิ หัวหน้าคณะมาจากสัวเถา ว้ายโอ้ยไม่ใช่เอาจริงๆดินี่มันคณะใหญ่โตเลยขอบอกคุณผู้ชมมันมันผมน่ะรู้จักนะกระตั้วแทงเสือเนี่ยแต่ไม่ได้ดูนานแล้วยังมีอยู่อีกเหรอเนี่ยแต่ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเป็นศิลปะชาติไหนพม่าหรือทางใต้ของไทยหรือของใคร ของป้าอ๋อของพ่อเธอเหรอ ไม่ไม่ใช่ตั้งหัวขวานี่ข้าจะไม่รู้เรื่องแล้ว นั่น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 เขาเล่นกันแล้ว ผมละสงสัยเหลือเกินอีตาหัวขวานเนี่ยเขาเล่นเป็นตัวอะไร นี่เป็นฝูงเลยสมัยเด็กๆถ้ากระตั้วแทงเสืออย่างนี้ก็เสือตัวสองตัวนี่เล่นกันเป็นฝูงเลยทั้งเสือเด็กเสือผู้ใหญ่เต็มไปหมดเลย ไอ้ปะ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  มีตีลังกา ตีทุกตัวเลยด้วย เอาหลายแล้วโอ้โห โอ้โหควัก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 เข้าให้ เฮ้ย ไม่ธรรมดาเลย เอาดีเอาดีเอาเออ ตัวเล็กตัวน้อยตีได้หมดเลย แต่ตัวแทงเสือนี่ถือว่าเป็นยิมนาสติกดูแลของโลกเลยนะประวัติเป็นร้อยปีแล้วมั้งนั่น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  อ๋อมีโยนมีโยน เอานะเออเอาเออ นั่นโอ้โห ลังกาข้างลังกาเกี่ยวโยนต่อเนื่องด้วย และในระหว่างที่เขาปีลังกาเสี่ยงตายหัวแตกหลังหักอยู่นั้นเด็กผมก็เก๊กเป็นเป้อารักษ์ไม่เลิกอยู่นี่ เก๊กทำไมวะ แล้วนี่เขาไม่ได้ตีกันเล่นๆแบบไม่มีเนื้อหาเขามีเรื่องราวสมมุติความตามท้องเรื่องว่ามีเสือเข้ามาอาละวาดในเมืองเมืองหนึ่งชาวบ้านก็เดือดร้อนกันไปทั่วเสืออาละวาดไม่หยุดดูสินั่นอาละวาดมาถึงเด็กจี้ผมแล้ว แต่เขาก็ยังนิ่งเป็นแค่อารักษ์อยู่ กลัวหรือรำคาญหรืออะไรวะน่ะ นี่เสือเล็กเสือน้อยออกอาละวาดกันใหญ่เลยครับเดือดร้อนกันไปทั่ว เบาๆเบาๆเบาๆ โอ้โหมีต่อตัวด้วยนะ โอ้โหมีพุ่งลอดสลับกันด้วยวุ่นวายจนพระราชาต้องหาคนมาปราบเสือเป็นผมผมไม่ปราบสนุกจะตายพระเอกมาแล้วครับ พอบองตันคนอาสาปราบเสือโอ้โหลักษณะอาคารไม่น่าปราบอะไรได้แก่เหลือเกิน โอ้ยลำสวยตาหวานเลยอ่ะ เฮ้ยคนมาปราบเสือตัวนี้เดียวเองว่ะข้าขอนิ้วก้อยนะน่าจะอร่อยโอ้ยถ้าทางเสือจะมาชุมแบ่งกินบ้องตันซะแล้วครับส่วนเด็กจี้ผม ย้ายข้างมายืนนิ่งอยู่ฝั่งนี้ โอ้ยมีอารมณ์กับเขาหน่อยได้ไหม เฮ้ยแล้วเลิกแล้วมาปราบเสือสักทีเถอะ เดี๋ยวเสือหิวนะเว้ยปราบแล้วครับปราบแล้วครับเดี๋ยวจะแสดงปราบเสือแล้ว หยุดรับทิปก่อน โอ้โห ขัดอารมณ์จริงว่ะแต่รับทิปเนี่ยคล่องซะด้วย
อนุญาตเก็บรางวัลก่อน
อ๋อถุงใส่ทิป เฮ้ยดูสิเด็กยังมีสติแม่เอากระสอบมาใส่เลยแล้ว เฮ้ยเค้กแถไปหาเขาดูทำไมบ้านายเป็นเด็กจี้นายไม่ได้แสดงเขาไม่ได้ทิปหรอกเฮ้ยได้ด้วยว่ะ เด็กจี้ผมได้ทิปด้วยเฮ้ยคุ้มเขิมแถแถไปก็ได้ด้วยอ่ะ เออเก็บดีๆเก็บดีๆตั้งแต่ทำเด็กจี้มาก็ถึงเนี้ยนายเนี่ยนะนิ่งจนได้ตังค์เลยนะ อันนี้ เห็นของเราได้ทิปหน่อยเรียกร้องความสนใจใหญ่เลย อ้าวเป๋ซะแล้วโอ้โหเอาทุกเม็ดเลยนะน้องบ้องตัน อันนี้นางเอก แฟนพ่อบ้องตันเขาจะมาช่วยปราบเสือ แล้วนี่ลูกครับจะจุกกับตะแฟะอ๋อตะหัวขวาที่เขาเล่นเป็นตัวนี้จะมาช่วยพ่อปราบเสือ
หยุดทำไมอะคนกำลังลุ้นเลยนะ
โอ้ยช่วงหน้ามีเด็ดกว่านี้อีกนะ
มีเด็ดกว่านี้เหรอ
แต่ตอนนี้พักก่อนยืด
อ๋อ จะแกล้งเด็กผมงี้ โอ้ มันมันมัน ตัวเล็กแรงกาดมาก หาย แล้วหลังจากนั้นก็ร้องไห้ไม่เป็นผู้เป็นคน
รายการจ้อจี้ขอเชิญเด็กที่มีแววจี้จี้หรือมีเรื่องดีๆมาโชว์ส่งรูปถ่ายที่อยู่เบอร์โทรศัพท์พร้อมประวัติอายุความสามารถพร้อมแนบชิ้นส่วนผลิตภัณฑ์ส่งมาตามที่อยู่นี้ตู้ปนสองปนฝบึงทองหลางกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สองเด็กจี้และเจ้าของเรื่องร่วมลุ้นรับรางวัลทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทจากกางเกงผ้าอ้อมเบบี้เลิฟเพย์แพน
อ้าวเอามาดูต่อเลยค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวนี้ของดีๆงี้ช้าอยู่ทำไมไปชมมันต่อเลยครับ
แล้วนี่ลูกครับจะจุกกับเจ้าแกะอ๋อตาหัวขวานที่เขาเล่นเป็นตัวนี้จะมาช่วยพ่อปราบเสือ มีลูกขัดเฮ้ยมันจะขัดข้อยังไงไม่รู้นะแต่หัวขวาน อ้าวคณะครอบพอบองตันแม่ลูกจุกลูกแกะปราบเสือกันครับ เอาวุธมาสู้จริงจังเหลือเกิน โอ้โหนั่น ม้วนหน้าม้วนหลังกระโจนเข้าใส่เอาเอาถอยถอย ใจฉันไม่อยู่เลย เฮ้ยปรึกษากันเลยเว้ยเฮ้ยเขาเก่งกว่าเอ๊ะหรือกลัวอะไรหรือเปล่าอ๋อกลัวแต่นี่ เอาดูที่นั่นเสือเสียหลักยังหักหลบเฮ้ยเขากลัวหรือเขาเกลียดนายว่าหัวขวาน เอาไงดีว่าเอาไงดี อันนี้ต่อตัวครับ ศิลปะพื้นบ้านที่เรียกว่ากระตั้วแทงเสือมันเว้ย อันนี้และเสือตัวเล็กจะสู้กับใครอ๋อจะสู้กับเจ้าตัวเล็กเฮ้ยเอาละครับ มีกลัวมีกลัวมีกลัว แล้วอะไรไม่ปรึกษาเลยตกใจหมดเลยเนี่ยเฮ้ยเบาๆเบาๆ เอาละครับฉากตะลุมบอลมันมันมันไอตัวเล็กๆ เฮ้ยเฮ้ยนักตีไม่เกี่ยว แล้วเสือก็เสียท่าครับตายทั้งฝูง แต่พลิกฟื้นกลับมาครับไอ้พวกหลงฝูงนี่มาจากไหนวะตาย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 เสือหรือตาหัวขวานตายวะเนี่ยฮะ ถึงเออถึงเออ เอาเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร สมัยฉันเด็กๆกระตั้วแทงเสือไม่มีอย่างนี้นะ เฮ้ยคิงคองแพงกิ้งเฮ้ย ตาแดงกล่ำเลยอ่ะแล้วอย่าว่าแต่ผมตกใจ เฮ้ยตกใจหมดเลยอ่ะฉันก็ตกใจอ่ะ เอาเฮ้ย กลัวดิฉันก็กลัว เอาตายซะงั้น เฮ้ยอกกระแทกรางเหล็กตายป่ะเนี่ย ว่าจะตกใจเลยเว้ยดูสิตกใจไปแล้วแป้อยากจะฉุนเลยเฮ้ยหน้านายอะ อย่าแกล้งเด็กผมงี้ดิพี่คองไม่คุ้นเคยกันก็ตกใจแย่สิปะโถเอ้ย โอ้ ยไอ้ที่คุณก็แย่โอ้โห วิ่งกันหงอนกระจายเลยครับ เอา นั่นร้องไห้มาเป็นผู้เป็นคนเลยเฮ้ยเมื่อกี้ยังปราบเสือนะฝูงทำไมเงี้ยแล้วทางกระตั้วแทงเสือเขายังไงต่อนั่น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 เสือเขาตายทำมายุ่งกับเขาเขาไม่ได้ตายจริง นั่นไงตกใจเลยไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์เฮ้ยหน้าเป็นแป๊ะตื่นไฟเลยเฮ้ยเฮ้ยพวกพี่กับตัวแทงเสือก็ขี้เล่นนะ เล่นซะเป็นอาแปะอีกแล้ว <laughs> เจ็ดเต้ไหม ท่านแน่ทำเป็นมีอาวุธได้ใจนั่นนั่นยังอีก ไม่ต้องห่วงค่ะพี่เค้ก <laughs> หนูทำเหงื่อให้เขินเป็นแป้ยิ้มเลยนะเราว่าแต่เจ้าหัวขวานไปไหนเนี่ยนี่มาซุกอยู่ตรงนี้ออกมา ทำการแสดงต่อครับ แต่แสดงได้นิดเดียว อีตานี่มาอีกแล้ว อีตาคิงคองตามลาวี แล้วหลังจากนั้นก็ร้องไห้ไปเป็นผู้เป็นคน ไม่เป็นนักแสดงไม่เป็นอะไรแล้วไม่ไหวแล้วแล้วการแสดงก็จบที่ เสือตายหมดบ้องตันชนะแต่ลูกบ้องตัน เสียสภาพอยู่นี่ โอ้ยต้องหัวขวานก็เล่นอยู่ทุกวันทำไมเป็นได้ถึงขนาดนี้เนี่ยเอาจบการแสดงแล้วนักแสดงลาคุณผู้ชมหน่อย เอาเร็วเร็วเร็วเขาจะลากันแล้ว อย่าออกมานะเว้ยอย่าออกมานะเว้ยกลัวนะเว้ยแหมตั้งตัวได้นักเลงเลยต้องหัวขวาน ลานะครับสุดยอดคณะกระตั้วแทงเสือสิทธิ์วัดสิงห์วันนี้ชื่นใจจริงๆไม่นึกไม่ฝันว่ายังมีคณะกระตั้วแทงเสือคณะใหญ่อย่างนี้ให้ดูอีกอ้าวเด็กๆดูไว้นะการละเล่นไทยๆโบราณที่หาดูได้ยากยิ่งคณะใหญ่อย่างนี้ด้วยเอ๊ะแล้วนี่ครบคณะหรือยังขาดใครไปเปล่าเนี่ย เอ้าตากิงคองมาร่วมกับเขาหน่อย มาแสลงเลยเอ้าลืมไปตอนนี้กลัว ตาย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 ขอโทษนี่จะตกใจเป็นอะไรไปอ่ะขาดทายาทกับตัวแทงเสืออะไรแย่เลยแต่หน้านายอ่ะไม่ต่างกันเลยว่ะ
โอ้โหพี่เจมส์เชื่อไหมเกิดมาเพิ่งเคยเห็นการละเล่นแบบนี้สุดยอดจริงๆอ่ะ
แต่พี่เนี่ยเกิดมาเนี่ยเคยเห็นมาเยอะแล้วแต่คณะนี้ใหญ่สุดมาตรฐานสุด
โอ้ยอยากจะให้คะแนนเลยได้ไหม
สุดยอดจริงๆ เอาคนแรกครับ
น้องชินจังกับน้องฟีค่ะ
อร่อย กิ่งเมืองสองเลยพร้อมสองอังจบ
โหวตค่ะ
น้องชินจังกับน้องฟีได้คะแนนไปหกสิบแปดคะแนน ต่อไปครับ
น้องเค้กกับกระตั้วแทงเสือค่ะ
ประวัติเป็นร้อยปีแล้วมั้งนั่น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 ไม่ต้องห่วงแค่พี่เค้ก <laughs> มาแสลงเลยเอ้าลืมไปตอนนี้กลัว หัวหน้าคณะมาจากสัวเถา
โหวตค่ะ